สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช็อปมะขามเฒ่า ช่องใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด แล้ว ก็วันนี้นะครับ เอาของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะฮะทุกๆท่าน นะครับ แล้วก็พี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับ เข้ามาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ แม่ ค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อยๆ เอาของสวยๆออกมาแบ่งปันนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อผมมี มาให้สามช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าใจร้อนก็โทรสอบถามกันได้เลยนะครับ โทรมาพูดคุยได้นะครับ ยินดีนะฮะ ยินดีให้คำปรึกษาและสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หากพี่ๆท่านไหนดูชอบนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะ อี พี นี้นะครับ มีหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงปู่ศุข หลวงพ่อกันนะครับ มีหลวงพ่อกวยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นพระที่เก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็เป็นพระที่เหมาบ้านมาได้ด้วยใหม่ๆเลยนะฮะ เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ไปบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วแล้วกันนะครับ นี่รายการแรกเลย นี่อันนี้เป็นเหรียญนะฮะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญรองพิมพ์นะครับ เนื้อชินนะฮะ เนื้อชินนะครับ เป็นเหรียญรองพิมพ์ เป็นเหรียญรุ่นสองรองพิมพ์ของหลวงพ่อกวยนะ หรือไม่หรืออีกเรียกกันอีกอย่างนึงก็คือเหรียญรุ่นแรกนะฮะ แต่เป็นเหรียญรองพิมพ์นะฮะ ออกปีสองห้าศูนย์สี่นะครับ นี่ ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ ดูเสี้ยน มีรอยจานนะฮะ รอยจานเต็มเหรียญแล้วนะครับ นี่ด้านล่างด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่นะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ สวย ดูง่ายๆนะครับ นี่ เป็นเหรียญรองพิมพ์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เป็นเหรียญออกปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับ นี่ อันนี้เหรียญกรมหลวงชุมพรนะฮะ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ นี่ สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้ นี่ เหรียญหลวงปู่ศุขนะฮะ เหรียญออกออกปีเดียวกันเหรียญสองสี่หกหกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูขอบนะฮะ นี่นะครับ เหรียญนี้สวยนะ สมบูรณ์มากนะครับ นี่ สมบูรณ์มากๆ ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ <coughs> อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ข้างรัศมีเนื้อชินนะฮะ พิมพ์ชาวบ้านนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับพิมพ์ชาวบ้านนะฮะ หลังมีรอยจานไหมดูนะฮะ นี่ มีนะฮะมีรอยจานไลๆนะครับดูดีๆนะฮะ ยุคต้นหลวงปู่ศุขนะครับทันหลวงปู่นะพระ สวยคมแบบนี้เนื้อเก่าสวยดูง่ายนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ เป็นหลวงปู่ศุขวัดป่าของมะขามเฒ่าเหมือนกันนะครับรัศมีฐานบัวตุ่มนะฮะ นี่ บอกวัดหัวหาดนะครับ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับนี่ดูด้านหลังมีรอยจานหลวงปู่นะฮะ นี่นะครับ สวยดูง่ายนะครับพระคมชัดแบบนี้นะฮะ วันนี้มาพระบ้านๆเลยพื้นที่ทั้งนั้นนะฮะ ปิดตาแขนชิดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ นี่เนื้อชินตะกั่ว <coughs> ดูประหลอดขอบข้างขึ้นสวยๆในซอกนะครับ นี่นะ สวยๆเลยดูง่ายๆ ดูใต้ดูก้นนะครับตัดช่อยังสวย เก่าจริงครับ เก่าสวยดูง่ายนะฮะนี่ อันนี้เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะฮะ แหวกม่านข้างเรียบอกใหญ่หน้าใหญ่นะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อดินผสมผง แน่นๆเนียนๆ สวยๆพระคมชัดทุกจุดนะครับ ราคาไม่แพงด้วย จับต้องได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพระผมเป็นพระเหมาบ้านราคาไม่แพงจับต้องได้ไม่ขายแพงอย่างคนอื่นแน่นอนครับ นี่ ปกโพเก้าหลวงพ่อกวยนะครับ หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผม เนื้อดินผสมผงนะฮะดูง่ายๆคมๆชัดๆนี่ ชัดขนาดนี้นะฮะ จมูกตาติดครบนะฮะนิ้วครบ ดูด้านข้างใบโพขยับนะฮะนี่ สวยๆเลย คมๆชัดๆนะครับ ดูพระแม่ธรณีลึกขนาดนี้นะฮะสวย พระเก็บดีมากนะครับ นี่ ดูง่ายๆเลยนะครับหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบให้รีบติดต่อมานะฮะ พระสวยดูง่ายๆนะครับนี่นะฮะนี่ อันนี้ทีเด็ดเลย เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับพศสองสี่หกเก้านะฮะ นี่ ลึกๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงน่าจะเป็นกระไหลทองด้วยนะฮะ แต่กระไหลเขาแห้งมากเลย นี่นะ สวยๆเลย เหรียญดูง่ายนะครับนี่ ลึกมากพศลึกมาก ยังคมอยู่นะฮะลูกตาติดชัดสองข้างเลย เอาเป็นว่าพี่ๆท่านไหนดูเป็นนะครับก็สอบถามกันเข้ามาเพื่อชอบนะครับ ผมชอบในสไตล์ของผม พี่ๆดูชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ อันนี้เป็นมีดสาลิกานะฮะหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ แหมเงินท่านแปะตังนะฮะนี่ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อกวยยุคต้นนะฮะทันตัวหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยนะฮะ ผมได้มาแล้วเล่มหนึ่งนะครับมีดเล่มนี้บ้านหลังเดียวกัน พอดีมีพี่ๆ ท่านที่มีอุปการะคุณของผมนะครับอยู่ต่างประเทศได้เช่าบูชาไปแล้วแล้วคราวนี้ผมเข้าไปหาแกอีกแกบอกว่าแกได้มาสองเล่มนะครับผมก็ลืมส่งให้พี่แกดูนะ เดี๋ยวว่าจะส่งให้แกดูซะหน่อย คุณพี่เขาชอบนะฮะชอบเก็บ เป็นมีดสาลิกานะเจ้าของเขาบอกเขาได้มาสองเล่มนะครับเขาได้มาจากจากวัดเลยนะฮะ เขาได้มาสองเล่มเขาได้มาให้ลูกผู้หญิงกับลูกผู้ชายนะครับแต่เขาหาไม่เจอเพิ่งเจออีกเล่มนึงครับ ก็เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงานะฮะนี่ ด้ามงาฝักงาสภาพสมบูรณ์เก็บดีมากนะครับ นี่นะฮะ สภาพสมบูรณ์เก็บดีมากนะครับหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีนะฮะยินดี ยินดีให้บริการนะครับก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว ก็จะค่อยๆทำ คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนกำลังหา หาพระไปบูชาของคอนะครับหรือหาพระไปต้อนรับปีใหม่ ญาติๆทางบ้านนะฮะหรืออยากจะให้เป็นของขวัญปีใหม่ญาติๆทางบ้านก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะฮะ แล้วก็อยาก เอ่ออย่างหนึ่งอย่างใดเลยนะครับขอให้พี่ให้ศึกษานะฮะศึกษาก่อนสะสม นะฮะพระทุกองค์มีเจ้าของแน่นอนนะครับ ศึกษาก่อนสะสม ดูให้เป็นดูให้ใช่นะฮะดูให้ชอบก่อนที่จะเช่าบูชาไปนะครับ ก็ไม่อยากไม่อยากให้พี่ๆมาผิดหวังกันที่หลังนะครับ ดูใช่ดูชอบทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับช็อปมะขามเฒ่านะฮะยินดีให้บริการนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ